วันแรกที่เราได้ รู้ว่าตั้งท้อง แล้วในท้องนั้นอ่ะคือน้องเบนที่นั่งอยู่บนตักเราณตอนเนี้ย วินาทีที่คุณแม่รู้ว่าท้อง เป็นยังไงบ้างครับ
วินาทีที่รู้ว่าท้องนะคะ ก็แบบ ดูแลเขาอย่างดีค่ะ ฝากครรภ์อย่างดี โรงพยาบาลอย่างดี
ครับ
คือฝากแบบว่าให้ตั้งใจมีอย่างดีเลยอะค่ะ เพื่อให้น้องแบบมีสุขภาพแข็งแรง เพราะว่ามียากค่ะ เพราะว่ามีลูกตอนอายุสามแปดสามเก้าแล้วอะค่ะ ก็แบบมีลูกตอนอายุมาก ก็กลัวเขาจะไม่แข็งแรงเงี้ยค่ะ
ขอบคุณแม่เสียงปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ น้องเบนครับ วันแม่ปีนี้ น้องเบนอยากจะพูดอะไร จากความรู้สึกจากใจของน้องเบนให้คุณแม่และหนูเป็นตัวแทนของลูกๆทุกคนในงานครับ
หนูขอบคุณแม่ที่ให้หนูได้มาอยู่ตรงนี้ หนูรักแม่มากนะคะ
อ่าเสียงปรบมือให้กับน้องเบนด้วยนะครับ